พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า ความสุภาพถ่อมตนนั้นเป็นคุณสมบัติ หรือเป็นลูกกุศลที่ น่ารัก สำหรับ เครื่องประดับของพวกเราในชีวิตนะครับ เมื่อเราคิดว่าคนอื่นนั้นดีกว่าเราเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้ว่า หลายครั้งเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเรามีโอกาส เราได้ทำเต็มที่ แต่เราจะไปจองหอง เมื่อถ้าคนอื่นมีโอกาสแบบเราก็อาจจะไปไกลมากกว่าเรา เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนั้นก็คือให้เรามีใจสุภาพถ่อมตนต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าคนอื่น เรื่องจะเล่าต่อไปนี้ก็คือเรื่อง ของนาย มอส ซามูเอลมอสก็คือคนที่ประดิษฐ์เครื่องโทรเลข วันหนึ่งเพื่อนของเขาถาม นายมอสว่านายซามูเอลมอสว่าอาจารย์ ขณะที่ท่านกำลังทดลองอยู่นั้น ท่านเคยคิดไหมว่าท่านมาถึงจุดคล้ายๆกับถึงทางตัน แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปเคยมีไหมโอ้มีแน่นอนเลย มันมากกว่าครั้งเดียวด้วยซ้ำไป นายมอส ตอบ แล้วก็ในเวลานั้นเองคุณทำอะไรล่ะอาจารย์ ผมต้องพูด ให้คุณได้ เก็บไว้เป็นความลับสักหน่อยนะ คือว่า เมื่อ ผมมาถึงทางตันเนี่ยนะ และไม่รู้จะทำอะไรผมคุกเข่าลงแล้วก็สวดภาวนาขอพระเจ้า ให้เห็นแสงสว่างและมีให้มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วเพื่อนก็ถามต่อว่า แล้วแสงสว่างมันมาหรือเปล่าล่ะ มาสิ นายมอสตอบ และ ผมจะเล่าให้คุณฟังนะ ว่า ไอ้การที่ เกียรติยศต่างๆที่เขาให้ผมมาจากอเมริกาก็ดีจากในยุโรปก็ดีเนี่ยนะ ว่าผมได้ประดิษฐ์ประดอยสิ่งที่ มีคุณค่า แล้วก็ เขาจะต้องจารึกชื่อของผมไปเนี่ยนะ ผมไม่เคย รู้สึกว่าผมควรจะได้รับมันเลย <laughs> นี่สุภาพถ่อมตนจริง ผมได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าในด้านไฟฟ้าเนี่ยนะ ไม่ใช่เพราะว่า ผมเก่งกว่าคนอื่นนะ แต่เพียงแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการมอบงานนี้ให้ผม เพื่อจะได้รับใช้มนุษยชาติโอ้โห มันเป็นเรื่องที่ เข้าใจได้ดีด้วยนะ แล้วก็ พระองค์มอบให้เพื่อจะได้ผมเนี่ย ได้ทำอะไรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ทั้งนี้ก็เพราะพระเป็นเจ้าพอพระทัย ใช่แล้วครับพี่น้อง ในเวลาที่เรา ศึกษาเรื่องของชีวิตของใครต่อใครเนี่ย เราก็รู้สึกทึ่งในความสุภาพของเขา เช่นไอน์สไตน์เนี่ยไอน์สไตน์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังมาก แล้วเอดิสันเนี่ยก็เป็นผู้ที่ประดิษฐ์ประดอย หลอดไฟฟ้าแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยนะครับ เฉพาะสองชื่อนี้ก็ทำให้เราได้เข้าใจว่า แต่ละคนนั้นก็คิดว่าคนอื่นยังดีกว่าเขาอีก ทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าหากว่าพระเป็นเจ้าให้โอกาสแก่คนอื่นมากเท่ากับพวกเราแล้วเนี่ยบางทีคนอื่นจะทำได้ดีกว่าเรา อันนี้ต่างหากที่ทำให้เราจะต้องมีใจสุภาพถ่อมตน เมื่อประสบความสำเร็จสักอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าโอ้ยเนี่ยเวลาที่ ได้อะไรมาแล้วก็ชี้ไปที่ตัวเองชี้ไปที่ตัวเองแทนที่จะชี้ไปที่ ที่ท้องฟ้าชี้ไปที่พระเจ้า ซึ่งเราก็เห็นอยู่เหมือนกันว่า ไอ้พวกนักฟุตบอลนี่นะเวลาที่เตะเข้าประตูแล้วมักจะชี้ไปที่ตนเอง <laughs> เพราะว่าคิดว่าตัวเองนั้นเก่ง เช่นเดียวกันหลายๆคนก็คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นแต่ในความเป็นจริงแล้วที่เก่งได้ก็เพราะว่าพระเป็นเจ้าช่วย เหมือนกับว่าลูกโป่งเนี่ยนะพี่น้องถ้ามันมันขึ้นสูงกว่าคนอื่นเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในแก๊ส แก๊สที่เขาอัดเข้าไป เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไม่ได้สูงจริงอ่ะ แต่มีพระเป็นเจ้าที่หนุนอยู่ ดังนั้นเราก็ควรจะมีใจสุภาพถ่อมตน ทุกๆวันจริงไหมครับสวัสดีครับพี่น้อง